เออ มาเด้อกินตำแตง ตอน เอ้ย ตอนจะทุ่มเลย ตอนสามทุ่มสี่สิบตำแตงแล้วก็ลวกวุ้นเส้นเห็นเขากินว่ามันแซ่บไง กินก็กินก็ตำแตง เนี่ย เออ ลวกวุ้นเส้นแล้วก็ แล้วก็มีเนื้อ เนื้อทอดตำแตงเป็นตาแซ่บตาแซ่บด้วยนี่ แดงใจวายเลย เบิ่งตอนบักแตงดูขี้ข้านขี้ข้านซับไหมเอามันแบบนี้เลยครึ่งลูกเลยแซ่บเด้อนี่พริกหลายแต่บ่ค่อยเผ็ดดอกเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนี่นี่นี่ แล้วก็ลวกวุ้นเส้นนี่เขาว่าลวกใส่น้ำมันจักหน่อยมันจะแซ่บไหมจะลองกินเบิ่งก็ตำแตง เห็นยายคนหนึ่งเขากินแล้วมันเป็นตาแซ่บเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นเส้นใสๆแช่น้ำร้อนก่อนแล้วก็ไปลวก เออ แล้วก็ต้มในเวฟเลย แล้วก็ใส่น้ำมันซีอิ๊วขาวนิดนึง เอออุ้ยคือมีหมดวะเอาออกก่อนเออมาเด้อมาเด้อกินตำแตง ใส่มะขามเปียกด้วยนี่ กินละกดตัวไหนวะ